สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันกับช่องน้องแมคโคร Channel นะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คณะท่านพระอาจารย์จากอำเภอ ศีขรภูมินะคะแวะเข้ามาเยี่ยมชมน้องแมคโครกับพี่พายธันวานะคะ มาป้อนผลไม้หวานๆให้กับน้องๆทั้งสองเชือกนะคะ
โอ้ขับเร็วขับไปดิเสียเร็ว ไอ้ขับไปดิ
คณะท่านพระอาจารย์เดินทางมาจากอำเภอสีขอนะคะ มาเที่ยวมาเยี่ยมน้องแมคโครกับพี่พายธันวานะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
รออีกแป๊บนึง
ตอนนี้มัน ตอนนี้ ตอนนี้ด้วยมันแต่ไม่ได้มันไอ้ตอนนี้เนี่ยมันเมื่อไอ้นั่น โอ้มันมาแล้ว